กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Welcome World Weekend นะครับในช่วงที่แล้วเราเห็นภาพของคอนเซปต์ที่มีชื่อว่าเมืองนี้ฉันรักนะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ We Love Cities นะครับในช่วงนี้เราจะเข้ามาพูดคุยแบบเจาะลึกกันต่อนะครับว่าทั้ง 3 เมืองต้นแบบนั้นจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยได้อย่างไรกันบ้างนะครับขออนุญาตคุยกับทางด้านของคุณนุ่นต่อนะครับ
ค่ะ
คุณนุ่นลงพื้นที่ยกตัวอย่างให้เห็นหน่อยครับว่าทั้ง 3 เมืองเนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรบ้างและเขาทำอะไรที่เป็นรูปธรรม
ได้ค่ะก็นุ่นยกตัวอย่างเทศบาลนครหาดใหญ่ก่อนนะคะ
ครับ
ที่มาก็คือว่าเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยอย่างที่รู้ว่าน้ำท่วมทุกปี
ครับ
แทบจะทุกปีที่เราเห็นข่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความมั่นคงทางอาหารเช่นถ้าเกิดน้ำท่วมเราจะกินอะไรเนี่ย
อ๋อ
เป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งที่จุดเด่นอย่างแรกเลยก็คือว่าการปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวเพื่อรับประทานเองนะคะ
ปกติจะไปร้านสะดวกซื้อ <laughs> รีบตุนของไว้ก่อน
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนโรงเรียนก็จะสอนเด็กว่าปลูกผักยังไง
ครับ อ๋อ
กลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่ซิปลูกที่บ้านถ้าเกิดเราเข้าไปเดินในชุมชนที่เป็นทาวน์เฮาส์เนี่ย
ครับ
จะเห็นเลยว่ามีชั้น มี เหมือนขวดพลาสติกที่ใช้แล้วอะค่ะแล้วก็เอามาใช้ในการปลูกผักสลัดกินหน้าบ้านเยอะมากนะคะอันนี้เป็นอย่างตัวอย่างแรกเลยที่นอกจากจะรับมือกับเรื่องภัยพิบัติแล้วเนี่ยยังเป็นการลด
อืม
carbon footprint ในการต้องเดินทางใช่ไหมคะไปร้านสะดวกซื้อในการซื้อผัก
อืม เพราะถ้าเดินทางปกติก็จะมีทั้งค่าเดินทางค่าเสียเวลา
ขี่มอเตอร์ไซค์อีกอะไรใช่ไหมคะ
ก่อมลพิษอีกจากมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะลดตรงส่วนนี้
ใช่ค่ะนอกจากนั้นสิ่งที่เป็นรูปธรรมมันคือว่าแน่นอนว่านครหาดใหญ่เนี่ยคือใหญ่มากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นขยะมีแน่นอนสิ่งที่ทำก็คือว่ามีโรงงานในการที่จะใช้พลังงานจากขยะเนี่ยค่ะเอามาผลิตเป็นไฟฟ้าต่อได้
ครับ ครับ อืม อ๋อ
ซึ่งมีการจัดการอย่างเป็นระบบ
ครับ
นะคะแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของหลายๆคนอาจจะได้ยินเรื่องของไก่ทอดหาดใหญ่ ก็มีเรื่องของน้ำมันเยอะใช่ไหมคะทีนี้ทางของเทศบาลเองก็มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในการที่ให้ชุมชนเนี่ยค่ะเอาน้ำมันมาขายให้แล้วก็ผลิตนะคะเป็นน้ำมันที่ใช้ในการขนส่งคมนาคมได้ต่อ
อ๋อ
ค่ะอันนี้เป็นหลักๆที่เด่นของหาดใหญ่
คือเข้าใจว่าหลักๆแล้วก็คือเอาของเสียที่อยู่ในชุมชนที่อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยเอามาพัฒนาใหม่
ใช่ค่ะ
นำกลับมาใช้ใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เน้นคล้ายๆกับคอนเซปต์ของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ได้ด้วยตัวเองคือไม่ต้องไปรอให้เกิดเหตุการณ์ครั้งหน้าละคือเรามีบทเรียนอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่แล้วเราประสบกับปัญหาความยากลำบากขนาดไหนเพราะฉะนั้นทางด้านของผู้นำชุมชนก็พยายามจะพัฒนาวางรากฐานตรงนี้ มาเป็น buffer ให้กับชุมชน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วยังมีขอนแก่น
ค่ะ ขอนแก่นค่ะขอนแก่นเนี่ยเขาก็จะมีนโยบายว่าอยากที่จะปลูกหัวใจสีเขียวให้กับคนนะคะเราเห็นได้ว่าขอนแก่นเนี่ยใครก็รู้ว่าพูดถึงขอนแก่นคือมีความเจริญมากใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ ใช่ครับ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาส่งเสริมคืออย่างแรกคืออาคารบ้านเรือนในการห้องประชุมสีเขียวทำยังไงจะใช้พลังงานให้น้อยที่สุด
อืม
นะคะเขามีเรื่องของตลาดสีเขียวให้คนเนี่ยเอาของที่เป็นของกรีนที่ทำเองปลูกเองเนี่ยมาขายร่วมกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเมื่อเมืองเติบโตทางด้านวัตถุก็มีวิธีที่จะจัดการในเรื่องของอาคารให้มีการใช้พลังงานที่ยั่งยืนมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะคะนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการแยกขยะจากการขยะซึ่งเข้าไปให้ความรู้กับชุมชนและโรงเรียนค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลักของขอนแก่น
อืมครับ ก็คล้ายๆกับที่ผู้นำชุมชนใช้คำว่าปลูกต้นไม้ในใจคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับคือไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะของการไปบอกหรือว่าสร้างกระแสอย่างเดียวแต่ตอนนี้ปลูกฝังไปที่เยาวชนเด็กๆแล้วก็พยายามให้เขาเนี่ยรู้สึกถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในแง่ของสิ่งแวดล้อมจริงๆแล้วพอเด็กเหล่านี้โตขึ้นก็แน่นอนก็จะมาพัฒนาเรื่องของสังคมแล้วก็ประเทศต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ผมชอบคำพูดคำหนึ่งของนายกเทศมนตรีท่านบอกว่าอย่าส่งมอบโลกนะครับที่อาจจะ
บอบช้ำ
บอบช้ำนะครับให้กับคนรุ่นต่อไป
ใช่ค่ะ
อันนี้สะท้อนถึงแนวคิดในภาพใหญ่ของโครงการนี้ไงฮะ
เออดิฉันว่าตรงเลยค่ะเป็นหัวใจของโครงการเลยก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบในตอนแรกว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยอยู่ในฐานะที่เราใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ในมือนะคะไปเป็นเลขศูนย์แล้ว
ถือว่าตรงประเด็นไหมฮะ ครับ
แต่เรายังอยู่ไม่ได้เราไปกินอนาคตของเราไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม เป็นเพราะว่าเราไม่รู้ตัวหรือว่าจริงๆเราแค่ไม่ใส่ใจฮะ
อาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างนะคะในเรื่องของความรู้เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำพฤติกรรมการบริโภคของเรา
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารพลังงานการไม่สนใจในเรื่องของการ จัดการเรื่องขยะหรือว่าใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพเนี่ย
อืม
ทำให้คนไม่รู้ได้
อืม
ความเร่งรีบหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยการไม่ได้คุยแลกเปลี่ยนกันนะคะหลายอย่างเนี่ยทำให้เราไม่รู้หรอกว่าเรากำลังที่จะส่งโลกซึ่งไม่ค่อยมีสีเขียวละ
อืม อืม
สภาพที่ขาดวิ่นนะคะรุ่งริ่งให้กับลูกให้กับหลานเรา ซึ่งเขาจะอยู่ไม่ได้เมื่อเทียบกับเราเรายังมีต้นทุนในขณะที่เขาไม่มีต้นทุนเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านนายกพูดนะคะเป็นสิ่งที่
อืม ครับ
ถูกต้อง
อืม
ทำยังไงถ้ายังเราอยู่ไม่ได้ลูกเราคงอยู่ไม่ได้หลานเราคงอยู่ไม่ได้เราต้องช่วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวคิดในเรื่องของเมืองในเรื่องของการจัดการตัวเองจัดการทรัพยากรที่มีอยู่สิ่งแวดล้อมดูแลมัน
อืม
ให้ใช้ประโยชน์สูงสุดในขณะนี้ไม่ทำลายอย่างรวดเร็วแล้วก็หามาเพิ่มจัดการให้มีประสิทธิภาพในการที่จะบริโภคเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็เห็นผลเป็นอย่างยิ่งค่ะ
อืม อืม ครับ
ฉันเชื่ออย่างนั้นค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามคือสิ่งที่เห็นในสามเมืองนี้เหมือนกันก็คือว่าเขามีเหตุปัจจัย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้คนในชุมชนเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะผลักดันโครงการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เขาเผชิญมาในเมืองอื่นๆของประเทศไทยล่ะครับที่ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายนักจากภัยธรรมชาติ
ค่ะ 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 ค่ะ
สิ่งที่จะทำให้กลุ่มคนที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือว่าในจังหวัดอื่นๆรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยเนี่ยนะฮะ ให้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาที่ตอนนี้โลกใบนี้กำลังเผชิญอยู่เนี่ย
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเราพูดกันเรื่องสามเมืองเยอะนะคะแต่ความจริงแล้วเนี่ย
อืม
เกือบจะทุกแห่งนะคะมีแนวคิดเรื่องแบบนี้เพียงแต่ว่าจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
อย่างที่เราทราบตอนแรกเนี่ย เมืองที่เข้าส่งตัวเองเข้าประกวดเนี่ยไม่ใช่มีแค่3เมืองมีมากกว่านั้นแล้วก็เราไม่ได้ทำการตรงนี้เป็นปีแรก
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเมืองแกลง ที่ระยองนะมีเรื่องของการจัดการตัวเองนะคะ
ครับ
ได้ดีมาก
อืม
รูปแบบที่คนเห็นก็คือจะมีรถราง ในเมืองของเขา
อืม
ปีที่แล้วเมืองแกลงเข้ารอบนะคะ
ครับ
ได้รางวัลในระดับชาติ
โอ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ใช่แค่นี้หรอกค่ะมีอีกหลายแห่งที่เรายังไม่รู้
้ ครับ
อาจจะขาดตัวกระตุ้นตัวการที่จะบอกว่าสังคมเล็กๆหน่วยเล็กๆในระดับเมืองเนี่ยแหละจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงภาพของประเทศก็เป็นได้
ครับ
ค่ะ
เท่าที่ผมฟังดูเหมือนกับคล้ายๆกับกำลังต่อจิ๊กซอว์คือจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆเนี่ยก็พยายามจะไปผลักดันก่อนว่าเอ๊ะตัวนี้เราก็มีศักยภาพในการที่จะพัฒนาชุมชนนะแต่พอเราร่วมมือกันจุดประกายจิ๊กซอว์ก็จะต่อกลายเป็นภาพใหญ่ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ดิฉันคิดว่า WWF เนี่ยคงต้องทำหน้าที่เป็นตัวที่จะ ส่งผ่าน
ครับ
ในเรื่องของข้อมูลเหล่านี้ให้กับสังคมในภาพกว้างได้รับรู้
อืม ครับ
เราจะมีการเฉลิมฉลองกันนะฮะถ้ารู้ว่าเมืองไหนเนี่ยนะคะได้รางวัลค่ะแล้วก็
ชนะเลิศ <laughs> ครับ
ทำยังไงถึงจะให้เขาเป็นต้นแบบให้เกิดการเรียนรู้ในเมืองอื่นๆก็จะเป็นบทบาทของตัวการที่ต้องทำงานร่วมมือใกล้ชิดกับเทศบาลต่างๆเพื่อจะขยายผลตรงนี้ต่อไปนะคะ
อืม อืม อืมครับแต่ปกติเราจะคุ้นชินนะครับว่า
ค่ะ
WWF ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ป่านะครับอย่างผมเองเวลาที่รับรู้ข่าวเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าทั้งนั้นเลยแล้วตรงนี้เรามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพัฒนาชุมชนได้ยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะต้องเรียนอย่างนี้ว่า WWF หรือภาษาไทยที่เราจะคุ้นชินว่ากองทุนสัตว์ป่าโลกเนี่ย
ครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะอันนั้นคือหัวใจ อันนั้นคือปรัชญาการทำงานขององค์กร
อ่า เป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะในเรื่องเรารู้ว่า
ครับ
สัตว์ป่าหลายชนิดใกล้สูญพันธุ์
อ๋อ
ถามว่าเสียใจไหมสังคมจะรู้สึกเสียใจไหมว่าสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์อย่างเช่นเมืองไทยเนี่ยเรารู้ว่าเสือในประเทศไทยเนี่ยมีไม่เกิน250ตัว
อืม
แล้วก็อยู่ในผืนป่าตะวันตกเท่านั้นซึ่งเป็นผืนป่าที่เรามีส่วนทำงานด้วยที่อุทยานแห่งชาติแม่วงคลองลาน
นี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก ครับ ครับ
ในการติดตามการฟื้นฟูทรัพยากรเสือโคร่ง
อืม
นะก็คงจะไม่ลงในรายละเอียดนะคะ
ครับ
อยากจะให้พวกเราได้รู้นิดนึงว่าเรารู้สึกตกใจที่เรามีเสือ250ตัวในประเทศ
น้อยมากครับ
แต่ถ้าเราดูรอบประเทศรอบประเทศเรา ไม่มีหรือว่าแทบจะเป็นศูนย์ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ
อ๋อ
เราไม่มีเสือที่ลาว
ครับ
เขมรเวียดนาม
อืม
ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นต้องให้เครดิตกับรัฐบาลไทยว่าอย่างน้อยที่สุด
ก็ยังเหลืออยู่นะ
มีความสามารถในการจัดการทรัพยากรซึ่งเป็นวนอุทยานต่างๆเนี่ยให้ยังมีเสือโคร่งนะคะเสือโคร่ง
ครับ อืม อืม
พันธุ์ของเราเนี่ยยังอยู่ในประเทศไทยได้เพราะฉะนั้นกลับไปในประเด็นที่ว่าจริงหรือเปล่าที่ว่าเราเป็นองค์กรที่มี
ครับ
ปรัชญาความเชื่อในเชิง hardcore ว่าเราดูแลเรื่องสัตว์ป่าจริงค่ะ
อืม
แต่ถามว่าทำไม เพราะเรารู้ว่าสัตว์ป่าเนี่ยเป็นตัวแทน เป็นตัวชี้วัดที่จะบอกว่าถ้าสัตว์ป่าอยู่ไม่ได้นั่นหมายความว่าไม่มีป่าไม่มีต้นน้ำ
อืม
ไม่มีห่วงโซ่อาหารสำหรับป่า
ครับ
สำหรับเสือ คนก็จะอยู่ไม่ได้ เพราะนั้นเราไม่ได้เป็นเหมือนองค์กรที่ทำหน้าที่ดูแลสัตว์ป่าแต่เรากำลังดูโลกใบนี้
อืม เรามองสเกลใหญ่ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ เรากำลังดูโลกใบนี้ว่าสมมุติว่าถ้าเสืออยู่ได้คนต้องอยู่ได้เพราะเสือเนี่ยเป็นห่วงโซ่เป็นตัวที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่
ครับ อ๋อ
เสือจะต้องมีเหยื่อ
ครับ
เหยื่อจะอยู่ได้ต้องมีอาหาร
ต้องมีต้นไม้
ต้องมีต้นไม้
ครับ
ประเทศไทยยังมีเสืออยู่ได้นั่นหมายความว่าคนก็จะต้องอยู่ได้
อ่า ครับ
นั่นคือปรัชญาในการทำงานของ WWF เราไม่ได้ดูแลเรื่องสัตว์ป่าอย่างเดียวแต่เราดูว่าความสัมพันธ์ของมันว่าถ้าอยู่ได้เนี่ยชุมชนอยู่ได้
อืม ครับ อืม
ประเทศเราอยู่ได้ นั่นก็เป็นนัยยะสำคัญว่าทำไมเราถึงให้ความสนใจเรื่องเมือง
อืม
เราให้ความสำคัญเรื่องความมั่นคงเรื่องอาหารของเมืองเรื่องการใช้ทรัพยากรบริหารจัดการทรัพยากรของเมือง
อ๋อ
เพราะเรารู้ว่ามันสัมพันธ์ซึ่งกันและกันหนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งย่อมทำให้โลกใบนี้เนี่ยไม่เป็นสีเขียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างความสมดุลในการทำงานทั้งสองด้านควบคู่กันไปค่ะ
อืม ครับขาดด้านใดด้านหนึ่งหรือปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งก็จะไม่ทำให้ตัวเป้าหมายของเราที่วางเอาไว้เนี่ยประสบความสำเร็จ
ค่ะเราจะต้อง ส่งมอบโลกใบนี้ให้กับลูกหลานเราซึ่งมัน
ครับ
อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะอยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ตัวหรือว่าดัชนีชี้วัดอะไรที่บ่งชี้ถึงความสำเร็จของเราครับ
อยากจะอธิบายเรื่องโครงการเสือโคร่งนิดนึงนะคะเรามีโครงการที่เรียกว่าติดตามดูนะคะว่าการฟื้นฟูทรัพยากรเสือโคร่งเป็นยังไง
ครับ อืม
เรารู้ว่า เราเริ่มเห็นประชากร เสือเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทย
อืม
เราตามดูว่าร่องรอยของมันเดินไปทางไหนออกลูกมากี่ตัว อันนั้นถือเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสำเร็จ
โอ้เก็บสถิติละเอียดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราเป็นองค์กรที่ว่าด้วยเรื่องวิทยาศาสตร์เราจะไม่ใช่เป็นองค์กรที่
อืม
บ่น แต่เราจะมีทางออกให้
ครับ
เราจะมีเหมือนกับว่ามีคำตอบมีทางเลือกว่าเอ๊ะถ้าสังคมเห็นว่ามันน่าสนใจในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมร่วมกันเนี่ย หรือจัดการทรัพยากรร่วมกันเนี่ยเราจะมีทางออกให้1 2 3 4อย่างไร
อ๋อ
อย่างเช่นตัวบ่งชี้ที่บอกว่าถ้าจำนวนประชากรเสือมากขึ้นในผืนป่าตะวันตกเนี่ยเป็นความสำเร็จแล้วล่ะ
อืม
แต่ความสำเร็จนั้นจะอยู่ได้ถ้าเราช่วยกันดูแลผืนป่าตะวันตก
อืม
ซึ่งเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์แห่งเดียวในประเทศไทย
ครับ
ถ้าทำตรงนั้นได้เราอยู่ได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่างานที่เราทำเนี่ยจะมีตัวบ่งชี้ในเชิงวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมาก
อืม
อันนี้ก็จะเป็นโครงการเล็กๆหนึ่งที่จะสะท้อนตอบคำถามเมื่อกี้นะคะว่าอะไรคือความสำเร็จของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อันนี้เป็นรูปธรรมเลย
รูปธรรมเลย
แล้วถ้าพูดถึงความสำเร็จของโครงการ We Love Cities เหรอครับอะไรที่จะเป็นดัชนีชี้วัดคือประเทศไทยจะต้องชนะเลิศเลยไหมหรือ
ค่ะ
ทางด้านของ ทีมหรือว่าเมืองที่ส่งเข้าประกวดแค่3ทีมเนี่ยที่เข้าชนะเลิศหมายถึงว่าเข้าไปสู่การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้ว
ค่ะ
อะไรที่เป็นสิ่งที่จะมาชี้วัดได้
ค่ะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วชื่อ ในภาษาไทยของโครงการ Earth Our City Challenge ที่เราให้ก็คือว่าปลุกเมืองให้โลกเปลี่ยน
ครับ
อืม
นะคะสำหรับในมุม WWF เองเนี่ยการวัดความสำเร็จก็คือว่าเราสามารถปลุกกระแสเรื่องนี้เนี่ยให้คนทุกคนในประเทศไทยทั้งโลกเนี่ยได้ตื่นตัวเรื่องนี้นุ่นว่าเป็นสิ่งที่เป็นดัชนีชี้วัดของเรามากที่สุดเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากตัวบุคคลทุกๆคน
อืม
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่อยู่ในทั้ง3เมืองนี้หรือว่าความพยายามที่เราพยายามจะสื่อสารเรื่องราวเนี่ยให้คนใน Facebook ได้ทราบ
อืม
ให้ทางคนที่ได้ดูรายการนี้ให้ทราบเนี่ยอยากที่จะเริ่มเข้ามาในการที่จะลองปลูกผักที่หน้าบ้านดูซิอยากที่จะแยกขยะนุ่นว่าอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เป็นความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะ
การแข่งขันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าการที่ทำให้คนนั้นมีจิตสำนึกนี่คือสิ่งที่สำคัญกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ถ้าเกิดทุกคนร่วมกันนะคะการที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันก็จะสามารถบรรลุได้
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ
โอ้แสดงว่าเรามองภาพใหญ่เลยนะครับคือไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะของการสร้างกระแสเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่เรามองภาพยาวว่าจะสร้างสังคมเมืองให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็เกิดความยั่งยืน
ไม่ใช่ค่ะ แล้วเราก็รู้ด้วยว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ คอยที่เหมือนแบบว่าเป็นคนที่จัดการ
อืม
นะคะ กรุยทางเปิดโอกาสแต่คนที่เป็นตัวที่จะแก้ปัญหาจริงๆก็คือ เราในฐานะปัจเจกแล้วก็ชุมชนของเราที่เราเป็นสมาชิกอยู่
ครับ
ซึ่งถ้าทุกคนร่วมมือกันเราคิดว่าโลกของเราจะเป็นสีเขียวงดงามอุดมสมบูรณ์
อืม
ส่งมอบต่อให้กับลูกหลานได้ต่อไปอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าผมฟังวันนี้แล้วผมรู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะอย่างน้อยๆก็เชียร์3เมืองที่เข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วหรือว่าอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตัวเองแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝากทั้งสองท่านนะครับ
ไม่ยากนะคะความรู้เรื่องนี้มี
ครับ อืม
เยอะแยะนะคะง่ายๆถ้าคุณดูในเกณฑ์4ตัวที่เขาใช้ตัดสินกัน
ครับ
ที่อยู่อาศัยของเราจะประหยัดพลังงานได้ยังไงเริ่มจากว่าเราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเราจะทำยังไงถึงจะบอกว่าลดการใช้พลังงานมากที่สุดวันทั้งวันเราไม่เปิดไฟได้ไหม
อืม อืม
ต้องคิดตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะคะ
ครับ
เราจะไปทำงานยังไงล่ะโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานมากนัก ในเชิงนโยบายเราจะต้องบอกว่า คุณสร้างระบบขนส่งมวลชนให้ดีกว่านี้ได้ไหมโดยที่ฉันไม่ต้องพึ่งพารถยนต์ฉันเอง
อืม ครับ
หรือว่าจะซื้อรถสักคันเขาบอกว่าเราไม่เอาแล้วเราไม่เติมเราไม่ใช้รถที่มันซีซีเยอะ เพราะมันกำลังกินตัวเราเอง
อ่า
ใช้รถที่มีซีซีต่ำหน่อยใช้พลังงานซึ่งมันไม่ต้องใช้ น้ำมันชนิดที่พรีเมียมก็ได้อะไรอย่างนั้นเราก็ช่วยแล้ว
อืม อืม
เราไป ซื้อของเราบอกว่าเราไม่กินน้ำจากขวดพลาสติกเพราะถ้าคุณปั๊บคุณต้องทิ้ง
อืม
นั่นคุณเพิ่มขยะสมมติในห้องนี้นั่งอยู่3คน ไม่ดื่มน้ำจากแก้วดื่มน้ำจากขวดเราเพิ่มขยะ3
อ๋อ สร้างมลภาวะด้วยเพราะพลาสติกเนี่ยย่อยสลายยาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็จะว่าแต่ที่อยู่อาศัยนะคะถ้าเกิดเรามีพลังงานเหลือใช้ล่ะในบ้านจะทำยังไง
อ๋อ ครับ
เราจะไปซื้อของเราไม่เอาแล้วล่ะถุงพลาสติกเรายอมลงทุนหิ้วกระเป๋าอะไรเล็กๆติดตัวเราไว้สักใบหยิบขึ้นมาใช้
อืม อืม
ถ้าเราทุกคนทำอย่างนี้ได้คิดว่าโลกของเราจะน่าอยู่มากขึ้นง่ายๆเลยค่ะหรือว่าถ้าใครคิดจะมีจินตนาการอันบรรเจิดมีความมุ่งมั่นอย่างจริงจังเนี่ยเรายินดีเป็นตัวที่จะบอกว่าลงไปคุยกับเทศบาลทั้ง3เทศบาลแล้วก็
อืม อ๋อ
ขึ้นมาจัดการชุมชนของตัวเองซิดูซิว่าจะได้ไหมเราก็ยินดีที่จะทำบทบาทนั้นค่ะ
ครับ อืมครับถ้าอยากจะเอาใจช่วยทั้งสามเมืองล่ะครับมีช่อง
ค่ะ
ค่ะ
ทางไหนบ้างครับ
ก็สามารถเข้าไปที่ www นะคะ welovecities.org นะคะก็ไปเข้าไปร่วมโหวตได้
ครับอืม
เข้าไปร่วมเสนอแนะความคิดเห็นก็ได้ว่าถ้าเกิดอยู่ขอนแก่นอยากให้ขอนแก่นดีขึ้นยังไง อยากให้มาบอมฤตดีขึ้นยังไง
อืม
นอกจากนี้อาจจะเข้าไปดูวิธีในการจัดการอย่างที่คุณเยาวลักษณ์นะคะ ได้เสนอแนะไปว่าเมืองอื่นๆรอบโลกด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
เข้าไปดูได้ว่าตัวอย่างของประเทศอื่นที่เกาหลีใต้เขาทำยังไงกันที่โซลเขาทำยังไงที่สิงคโปร์เขาทำยังไงเพื่อเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้กับตัวเราเองได้
อ๋อ โอ้ผมว่าเป็นโครงการที่แนวคิดที่ดีมากๆเลยเพราะว่าจริงๆเราจะได้เห็นรอบโลกเลยว่าปัญหาของแต่ละเมืองซึ่งมันแตกต่างกันอยู่แล้วเขามีวิธีการในการแก้ไขปัญหาอย่างไรแล้วลองมองกลับมาที่ตัวเราเองประเทศไทยหรือว่าชุมชนของเราหรือว่าตัวเรานี่แหละน่าง่ายที่สุดแล้วนะครับว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ประกาศผลเมื่อไหร่นะครับ
วันที่ 9 เมษายนค่ะ
อ๋อ
พิธีจัดที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้
ครับผม
ค่ะ
คนชนะนี่เขาได้อะไรครับ
ก็คงจะได้เป็นรางวัลนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าได้เป็นเหมือนกับเป็น
อืม
World City เป็น Earth Hour City Capital City ของโลก ก็ได้รับว่าเป็นเกียรติมากนะคะ
อืม ครับ
เป็นตัวอย่างต้นแบบของโลกเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับก็จะทำให้ถ้า3เมืองของเราเนี่ยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วมีโอกาสได้ชนะเลิศเนี่ยอย่างน้อยๆชื่อเสียงของประเทศไทยเนี่ยก็จะ
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ
โด่งดังระดับโลกอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างนะครับของแนวคิดโครงการดีๆที่จะช่วยทำให้ชุมชนของท่านนะครับหรือว่าประเทศไทยในภาพรวมนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนนะครับบางท่านนั้นก็อาจจะบอกนะครับว่าเราทราบปัญหาอยู่แล้วที่เกิดขึ้นในชุมชนของเราแล้วเราก็พอจะทราบแนวคิดแนวทางในการแก้ไขปัญหาแต่ว่าไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีง่ายที่สุดนะครับอย่างที่คุณนุ่นเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ www.welovecities.org นะครับหรือว่า org ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณเวลานี้นะครับก็ช่วยโหวตนะครับให้กับทั้ง3เมืองของเราได้ลุ้นกันซะหน่อยนะครับว่าจะสามารถชนะในการแข่งขัน We Love City ครั้งนี้หรือไม่นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยครับที่ให้เกียรติทางรายการครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามสิ่งที่น่าสนใจกันต่อครับห้ามพลาดครับ
Says a high-risk person is someone who had a known exposure.
Is on its way, expected to bring another.